ศล เข้าถึงปฐมฌาน นะ เมื่อจิตเข้าถึงตรงนี้สมมุติว่าอ่ะผมยกตัวอย่างท่านนั่งสมาธิอยู่ จะรู้ลมหายใจรู้ท้องพองยุบหรืออะไรก็แล้วแต่ ในขณะนั้นเนี่ย ท่านพลากออกมาจาก กาม ท่านพลากออกมาจากกามแน่ๆแล้วก็สงัดจากธรรมอันเป็นอกุศล ในช่วงแรกอาจจะยังมีความคิดที่เป็นนิวรณ์เดือดเนื้อร้อนใจแต่สักพักมันก็เริ่มจางไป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 จน สงัดจากกามแล้วก็สงัดจากธรรมมันเป็นอกุศล จิตจะค่อยๆผ่องใสขึ้นแล้วก็ตั้งมั่นขึ้น เข้าถึงปฐมฌานมีวิตกวิจารคือยังมีเสียงภาคในหัว ยังมีเสียงภาคอยู่ในหัวแต่มีปีติน้ำหูน้ำตาไหลขนลุกขนพองหรือว่าอะไรแล้วแต่นิดๆหน่อยๆก็ได้หรือจะเกิดขึ้นเยอะๆก็แล้วแต่บางคน มีสุขอันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่เพราะความที่ แค่นี้ปฐมฌาน นะครับหลายท่านก็อาจจะ มีความรู้สึกอย่างนี้บ้างเวลานั่ง แต่ไม่ได้ต้องต้องเกิดในสมาธินะครับไม่เกี่ยวว่าต้องอยู่ในท่านั่งนะครับอย่างปฐมฌานเนี่ย นั่งดูอะไร แล้วมันเกิดสิ่งเนี้ย ดูสมมติว่าดู เรื่องพระคุณแม่โอ้เกิดความปีติน้ำตาไหลอะไรเงี้ยตอนนั้นก็สงัดจากกามสงัดจากธรรมมันเป็นอกุศลเหมือนกันนะครับ ดูพระมหาดูพระกรณียกิจของพระพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็รู้สึกแบบนี้เหมือนกันโอ้ท่านเมตตาเราจริงๆนะ จิตเข้าสู่ปฐมฌานเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจให้ถูกเรื่องของปฐมฌานนะครับไม่ใช่ว่า จะต้องท่านี้กันอย่างเดียวแล้วก็ไม่ใช่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเลยจากตรงนี้เนี่ย มันก็ ต้องว่ากันไปเรื่อยๆล่ะ ทีนี้ด้วยความที่วิตกวิจารทั้งสองระงับลงก็คือเริ่มเงียบเสียงภาคในหัวเริ่มเงียบจิตก็จะตั้งมั่นขึ้นมา เข้าถึงทุติยฌานเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจภายในให้สมาธิอันเป็นธรรมอันเอกผุดมีขึ้นไม่มีวิตกไม่มีวิจารคือเงียบละ มีแต่ปีติและสุขอันเกิดจากสมาธิ ตอนนี้จิตเข้าสู่สมาธิและจิตเริ่มตั้งมั่นแล้วแต่ยังมีปีติกับสุขอยู่ อันหนึ่งเพราะความจางคลายไปแห่งปีติ ในฌานที่สองยังมีปีติและสุขอยู่ ทีนี้พอปีติเริ่มจาง ก็ปีติมันเกิดขึ้นมันก็จางไปเหมือนกันพอปีติเริ่มจางจิตเริ่มอยู่เป็นอุเบกขาแล้วไอ้ความสุขที่วูบวาบก็เริ่มค่อยๆสงบลงจิตย่อมเข้าสู่อุเบกขามีสติสัมปชัญญะ นะครับ เสวยความสุขด้วยนามกาย ชนิดที่พระอริยเจ้าทั้งหลายกล่าวสรรเสริญว่าเป็นผู้มีอุเบกขามีสติอยู่เป็นปกติสุข เข้าถึงตติยฌาน และทีนี้พอละสุข ละทุกข์เสียได้เพราะความดับไปแห่งโสมนัสและโทมนัสทั้งสองในกาลก่อนเข้าถึงฌานที่สี่ไม่มีทุกข์ไม่มีสุข มีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ พอถึงทำไมพระเจ้าถึงได้ พูดถึงสัมมาสมาธิเอาไว้ใน รูปฌานสี่ ต้องดูตรงนี้ให้เข้าใจก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปผมจะทำให้ท่านเห็นอะไรบางอย่าง ท่านจะพูดถึงการเดินทางของจิตจนกระทั่งมาถึงจุดนี้ ในฌานที่สี่ เมื่อจิตเดินทางเข้ามาถึงฌานที่สี่เนี่ยเราจะเห็นแต่ละคำจะบอกว่าไม่มีทุกข์ ไม่มีสุข มีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติ มีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ ตรงนี้เนี่ยจิตจะเข้าไปสัมผัสกับอุเบกขาแท้ๆแล้ว ถ้าจิตเข้าไปสัมผัสอุเบกขาแท้ๆตรงนี้ได้บ่อยๆมากๆ มันจะเหมือนกับ เด็กคนหนึ่ง ถ้าวันนี้ เราเองเป็นผู้ใหญ่เรารู้สึกว่านอกบ้านเนี่ยร้อน แต่ทำไมเด็กมันชอบวิ่งเล่นนอกบ้าน บอกให้มานั่งเฉยๆสักห้านาที นั่งไม่ได้วิ่งพุดออกไป ออกมานั่งสักสิบนาทีไม่ได้ทำยังไงก็นั่งไม่ได้เหมือนเราไปนั่งสมาธิเนี่ยใครจับเรานั่งอยู่ๆนั่งปุ๊บนั่งไม่ได้ ทำยังไงเขาถึงต้องใช้อุบายอ่ะหนู ให้ยี่สิบบาทนั่งตรงนี้ครึ่งชั่วโมง พอนั่งครึ่งชั่วโมงปุ๊บแบมืออ่ะยี่สิบวิ่งไป เดี๋ยวเดี๋ยวมาอีกอ่ะวันนี้นะให้ห้าสิบเลยนั่งชั่วโมงนึง ให้ชั่วโมงปุ๊บนั่งอยู่เฉยๆปุ๊บวิ่งออกไป ทำอย่างเงี้ยบ่อยๆเนืองๆบ่อยๆเนืองๆจนวันนี้ถ้านั่งได้ทั้งวันให้ร้อยหนึ่ง นั่งทั้งวันให้ร้อยหนึ่ง บ่อยๆเข้าเดือนผ่านไปสองเดือนผ่านไปสามเดือนผ่านไปก็ใช้อุบายเงี้ยไปเรื่อย พอถึงวันหนึ่งอ่ะวันนี้ไม่ออกไปเล่นข้างนอกเหรอ อืม อ่ะทำไมอ่ะ ข้างนอกร้อนฝุ่นเยอะเพื่อนแกล้งด้วย อ่ะทำไมเมื่อก่อนชอบอ่ะก็ไม่รู้ว่าตรงนี้สบายกว่านี่ ใช่ อุบายมีอยู่แค่นี้เอง ถ้าจิตได้สัมผัสสิ่งนี้บ่อยขึ้นบ่อยขึ้นจะรู้เลยว่าที่ไหนที่สมควรอยู่ วันนี้ไม่มีทางเลือก เด็กคนแรกโดยเด็กคนนี้ไม่มีทางเลือกเหมือนกัน ไม่เคยรู้มาก่อนว่าตรงนี้สบายกว่า เคยมีแต่คนบอกแต่ไม่เชื่อ จนกระทั่งต้องประจักษ์แจ้ง ด้วยประสบการณ์ของเด็กคนนี้เอง ถ้าอุปมาเด็กนี้ฉันใดอุปไมยว่าจิตเป็นฉันนั้นเนี่ย จะเหมือนกันเลย เฮ้ยทำไมมันถึงได้ เอาแต่วิ่งกระสับกระส่ายพอ บอลมาก็ไปนั่งดูบอลตอนที่มันจะยิงเข้ายิงไม่เข้าโอ๊ยโอ๊ย ลุ้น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 นะ หรือว่าดูข่าวดู อะไรก็แล้วแต่ดูกีฬาดูมันจะบีบจะฆ่ากันมันจะอะไรโอ๊ยชอบดูหนังแอคชั่นหนังผี ทำตาอย่างนี้ก็เอาคือไม่รู้จะดูทำไมทั้งนั้นนะ แต่เพราะด้วยความที่มันไม่ได้ดูตรงนู้นหรอกมันชอบตรงนี้ จิตมันชอบเสพความทุกข์มันชอบเสพความตื่นเต้น ทีนี้มันบีบบีบบีบมันไปชอบตรงที่พอไฟดับพรึบ เฮ้ยเขายังชั่วหน่อย อ้าวแล้วทำไมไม่ปิดซะเองไม่เอาอยากดูยังไง <laughs> นะ ฟังแล้วงงๆนะเพราะว่าพอมันไฟดับพรึบ เออดีเหมือนกัน <laughs> เกือบตายเมื่อกี้ นะเพราะว่ามันบีบคั้นมากแล้วมันก็ปล่อยพอมันเข้าสู่อุเบกขามันก็คือสบาย แต่ด้วยความที่มันไม่คุ้นมันจึงกระโดดเข้าไปงับฝั่งนู้นแต่ถ้าคนที่ฝึกมาสักพักหนึ่งทุกคนที่มาบอกผมนะ เดี๋ยวนี้พอดูอะไรที่มันโหดๆปิดดีกว่า <laughs> คือมันทนไม่ไหวปิดเองไม่ต้องรอไฟดับปิด ไม่เอาละไม่รู้จะดูไปทำไมนะก็ผมบอกก็ก็ดีแล้วก็ดูไปทำไมดูแล้วมันเกิดอกุศลดูแล้วมันบีบคั้น มันก็ไม่ใช่ว่าอะไรต้องดูกันนักหนาหรอกนะปิดตาซะบ้างปิดหูซะบ้างแต่ถ้าอะไรจำเป็นต้องดูก็ดูไปแล้วก็หาทางปล่อยวางพวกนี้บ้างถ้ามันจำเป็นต้องดูแต่ถ้าไม่จำเป็นต้องดูหนังที่มันคิดๆแล้วก็แกล้งไปตบกันอะไรเงี้ยอย่าไปดูให้เสียเวลาเลย อย่าไปซ้อมลงนรกกับพวกเขาเลย เขานะอาจจะไม่ได้ลงหรอกเขาเล่นด้วยใจเป็นกลางแต่เราเนี่ยนั่งดูไม่ค่อยใจเป็นกลางเท่าไหร่วูบวาบวูบวาบอยู่นะนะ เอาละทีนี้สาระสำคัญในมรรคมีองค์แปดเนี่ยเราได้ยินกันจนครบถ้วนนะครับ วันนี้ผมสาระจริงๆผมอยากจะให้ทุกคนได้สวดด้วยตัวเองนี่แหละ เพราะตลอดเวลาที่เรานั่งฟังไม่ว่าใครจะบรรยายหรือว่า เราจะไม่เห็นจริงๆว่าตกลงพระเจ้าตรัสว่าอะไร เพราะว่าทุกทุกคำผมบอกแล้วว่าวันนี้เราได้เห็นทุกคำ ตั้งแต่เจตนาเป็นเครื่องเว้น แล้วเราก็มาทำความเข้าใจอย่างถูกต้อง มีสัมปชัญญะมีสติถอนความพอใจและความไม่พอใจมีหมด นะครับยังความพอใจให้เกิดขึ้นต้องพยายามปรารภความเพียร เอ๊ะ ประคองตั้งจิตไว้อีกอืม เอานี่คำตัดของพุทธเจ้าหมดเลยนะ ผมถึงบอกว่าเวลาฟังอะไรเนี่ย ให้รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนนะครับ ถ้าจะบอกว่าหมดความพยายามนะ ตรงนั้นเนี่ยมีคนทูลถามท่านเทวดาที่มาถามท่านบอกว่า ตถา พระเจ้าทำยังไงถึงจะข้ามโอคะ อันนี้ไปได้ คือกิเลสทั้งหลายไปได้ท่านบอกว่าตถาคตไม่พักแล้วก็ไม่เพียร เอาละสิ ทีนี้ถ้าใครที่กำลังทำความเพียรอยู่ได้ยินตรงนี้ปั้งตถาคตบอกไม่พักแล้วไม่เพียรเอาเลิกเลย เสร็จเลยเพราะมันค้างอยู่ตรงกลางมันขึ้นไปยังไม่สุดถือศีลยังไม่สุดอ่ะ คือยังเจตนาจะเอาเขาอยู่เลยเจตนาเป็นเครื่องเว้นก็ยังเว้นกันอยู่เลยยังไม่พ้นขึ้นไปเนี่ยแต่พอมีคนบอกว่าไม่ต้องมีศีลระดับนี้เขามีศีลที่ไหนเหรอ เอาจริงเหรอเอา มันก็ไม่ต้องมีแล้วดิเอาละทีนี้เริ่มเริ่มหยิบของคนอื่นได้แล้ว นะ ไม่ได้คือมันต้องเอาให้มันรู้เรื่องนะครับหมดเจตนาเป็นเครื่องเว้นก็เพราะว่ามันหมดเจตนาที่จะเอาแล้ว หมดเจตนาที่จะเอาสติมันก็ไม่ต้องคอยระลึกมันก็ทิ้งเรื่องนั้นไปก็ไม่ใส่ใจ ก็เหมือนกับไม่มี ต้องเข้าใจตรงนี้ดีๆนะครับมันก็เลยดูเหมือนกับไม่มีแค่นั้นเอง แต่มันมีอยู่อย่างสมบูรณ์ของมันแล้วมันแค่ดูเหมือนว่าไม่มีแค่นั้นเอง อ่ะหลังจากนี้ตรงนี้เราก็จะมาดูให้เห็นภาพ ชัดเจนขึ้นอีกหน่อยนะครับ ในมรรคมีองค์แปดหลายครั้งเราได้ยินครูบาอาจารย์บอกว่าย่อลงอ่าย่อลงเหลือไตรสิกขาก็คือปัญญาศีลสมาธิหรือศีลสมาธิปัญญานั่นเอง นะแต่ถ้าพูดให้ถูกต้องก็ต้องเป็นเป็นปัญญาศีลสมาธิ ถ้าเรียกกันตามไล่ตามข้อของมรรคเนี่ย เราก็จะเห็นว่าสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะเนี่ยเป็นปัญญา สัมมาทิฏฐิคืออะไรความรู้อริยสัจนะครับสัมมาสังกัปปะคืออะไรนะครับเราก็ต้องพยายามทวนทวนไว้ในใจ ดำริในในการเนกขัมมะออกมาออกจากกาม พรากออกจากกามไม่มุ่งร้ายไม่เบียดเบียน นะครับไม่มุ่งร้ายใครแล้ววันนี้เดินออกนอกประตูนี้แล้วบอก เราจะเดินทางเข้าสู่มรรคมีองค์แปดถ้าเรายังมุ่งไม้มุ่งร้ายต่อใครเราก็บอกไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ใครด่าเรามาเราก็อืม แค่เสียงกระทบ เราจะไปสนใจอะไรนะแล้วก็ปล่อยไปวางไป เราไม่อยากจะกลับมาเกิดแล้ว ดำริในการไม่เบียดเบียน อันนี้ก็ไม่ต้องอธิบายอยู่แล้วชัดเจนพอมาถึงข้อของศีลสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวอันนี้แทบไม่ต้องพูดเลย ใครก็ตามที่ศีลห้าบริบูรณ์แล้วก็หมดเจตนาเป็นเครื่องเว้นด้วยอ่าทีนี้เราจะได้ไปพูดภาษาเดียวกัน บางคนอาจจะรู้สึกว่าศีลห้าก็บริบูรณ์จริงแต่ในใจมันยังดิ้นแฮะ อ่ายังแสดงว่ายังไม่หมดเจตนาเป็นเครื่องเว้นถูกไหมครับเราก็จะได้เข้าใจตัวเราเองว่าเออมันยังไม่หมดนะเนี่ย บางทีเราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ได้ทำแล้วนะแต่บางทีก็เออมันก็ยึกยักยึกยักนะ ยังมีบ้างก็ค่อยๆชำระไปเรื่อยชำระไปเรื่อยชำระไปเรื่อยชำระด้วยการไม่ต้องทำอะไรพระเจ้าบอกว่าก็มีขันติ มีขันติความอดทนมีธรรมะความข่มใจเนี่ยเป็นธรรมที่จะช่วยเผากิเลสวันหนึ่งมันก็จางไปแต่ต้องอาศัยเวลา พวกเราเนี่ยใจร้อน จะทำอะไรก็จะให้มันได้ดังใจมันได้ดังใจก็ดีสิถ้าได้